จะเกิดอะไรขึ้นนะครับหากว่าแอคโนโลเกียเนี่ยต้องมาสู้กับ ห้า เทพเจ้ามังกร ตัวเขานั้นจะสามารถชนะเทพเจ้ามังกรได้หรือไม่ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา สาม สี่ intro มา เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail นะครับก็สืบเนื่องมาจากว่านะครับได้มีคนถามเข้ามาว่าพี่ครับพี่ครับแอคโนโลเกียกับห้าเทพเจ้ามังกรเนี่ยใครครับที่เก่งกว่ากันก็อันนี้ขอบอกตามตรงนะครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีเฉลยนะครับว่าแอคโนโลเกียเนี่ยจะเก่งกว่าหรือเปล่าเพราะเนื่องจากว่านะครับในปัจจุบันนะครับแอคโนโลเกียเนี่ยเขาได้ตายไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่านะครับอาจารย์ฮิโรมาชิมะนะครับเคยเปิดเผยมาแล้วว่าระดับพลังของแอคโนโลเกียเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนซึ่งบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบอย่างแน่นอน ในโลกเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนั้น มันคือช่วงเวลาและเป็นยุคทองของแอคโนโลเกียแล้วว่ากันว่าหากว่าแอคโนโลเกียบินไปที่แห่งใดล่ะก็ที่แห่งนั้นจะต้องเจอกับความหายนะจนเขานะครับถูกขนานนามว่าราชาแห่งเหล่ามังกรทีนี้ครับหลังจากที่แอคโนโลเกียนะครับเขาได้ทำการกวาดล้างเหล่ามังกรใช่ไหมครับแต่ว่านะครับมังกรที่ถูกกวาดล้างนะครับมันยังไม่หมดและพวกเขาก็หลงเหลืออยู่ซึ่งพวกเขาก็หวาดกลัวแอคโนโลเกียมากๆเลยทีนี้ครับพวกเขาทั้งหมดเนี่ยจึงหาหนทางในการเอาตัวรอดซึ่งก็คือการย้ายถิ่นฐานพวกเขานะครับก็สอหาดินแดนใหม่และต้องมั่นใจว่าที่แห่งนั้นจะไม่ถูกแอคโนโลเกียตามตัวเจอและแล้วนะครับในมังงะแฟรี่เทลภาค Quest หนึ่งร้อยปีตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับได้มีการเฉลยโดยอิกเนียว่า นานมาแล้วเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนพวกเราเหล่าห้าเทพเจ้ามังกรน่ะต้องหลบหนีจากแอคโนโลเกียและพวกเราก็ได้มาอยู่ที่แห่งนี้ดินแดนซึ่งถูกขนานนามว่ากิลเทนาและเพียงเวลาอันสั้นเหล่าผู้คนก็เรียกพวกเราว่าเทพเจ้ามังกรเราจะเห็นได้ว่านะครับหลังจากแอคโนโลเกียเนี่ยทำการกวาดล้างเหล่ามังกรมันก็ยังมีนะครับมังกรที่หลงเหลืออยู่มันจึงเป็นที่มาของคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับว่าแอคโนโลเกียเนี่ยตัวของเขานะครับจะสามารถที่จะชนะห้าเทพเจ้ามังกรได้หรือเปล่าราชาแห่งเหล่ามังกรนั้นจะมีความสามารถเทียบเท่าเทพเจ้ามังกรไหมย้อนไปเมื่อนะครับการต่อสู้ระหว่างแอคโนโลเกียกับราชาแห่งมังกรเพลิงอิกนิว ย้อนไปเมื่อนะครับแฟรี่เทลตอนที่ สี่ ร้อยสิบสี่ มันคือครั้งแรกนะครับที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพลังของแอคโนโลเกียซึ่งหลายคนคงทราบดีนะครับว่าการต่อสู้ในครั้งนี้อิกนิวเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ว่านะครับการพ่ายแพ้ครั้งนั้นมันก็ไม่สูญเปล่าครับเนื่องจากว่าอิกนิวเนี่ยเขาสามารถนะครับที่จะตัดแขนของแอคโนโลเกียได้ซึ่งภายหลังนะครับมังกรที่ชื่อว่าแกรนดิเน่เธอนะครับทำการเฉลยมาว่าที่อิกนิวแพ้นั้นนั่นก็เพราะอิกนิวเขาสะสมพลังเวทมนต์น้อยเกินไปจึงทำให้ตัวของเขานั้นมีพลังไม่มากพอในการโค่นล้มแอคโนโลเกียซึ่งจากคำพูดจุดนี้นะครับมันสามารถตีความได้ว่าถ้าหากว่านะครับแอคโนโลเกียเนี่ยต้องมาสู้กับอิกนิวในร่างพลังเต็มร้อยละก็ผลของการต่อสู้นะครับก็อาจที่จะเปลี่ยนไปถึงจุดนี้ครับอยากให้ทุกคนมองแอคโนโลเกียว่าเขานะครับก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ได้เรียนนะครับเวทปราบมังกรมาเพื่อสังหารมังกรแต่บังเอิญว่าเขาเนี่ยดันเก่งครับและหากจะเรียกว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของ Dragon Slayer เนี่ยก็ไม่ผิดเลยครับซึ่งนี่ก็คือนะครับข้อมูลพลังของแอคโนโลเกียซึ่งข้อมูลนะครับถือได้ว่าเพียงพอแล้วในการวิเคราะห์นะครับว่าใครเนี่ยเก่งกว่ากันโดยนะครับจะขอทำการจับเป็นคู่ไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นห้ารุมหนึ่งเนี่ยยังไงก็แพ้ครับโดยคนแรกครับขอเริ่มจากแอคโนโลเกียปะทะเทพเจ้ามังกรวารี ถ้าเกิดว่านะครับแอคโนโลเกียเนี่ยต้องมาสู้กับเทพเจ้ามังกรวารีนะครับก็ขอบอกเลยว่าในศึกครั้งนี้ครับคนที่ถือไพ่เหนือกว่าก็คือแอคโนโลเกียซึ่งนี่ไม่ใช่การมโนนะครับมันเกิดจากการที่ว่าในปัจจุบันครับเทพเจ้ามังกรวารีเนี่ยเขานะครับเหลือพลังเพียงแค่ครึ่งเดียวถ้าเกิดว่าต้องสู้กับแอคโนโลเกียเนี่ยยังไงก็ไม่รอดครับเพราะว่าขนาดนัตสึดรากูนิลเนี่ยยังเอาอยู่เลยครับใช้ร่างเพลิงของอิกเนียครับตบยับเลยซึ่งขอบอกเลยครับว่าร่างเพลิงอิกเนียนะครับพลังเนี่ยยังไม่ถึงขั้นของแอคโนโลเกียเลยและคู่ต่อไปก็คือแอคโนโลเกียปะทะกับ Aldoron และเป็น Aldoron ในร่างสมบูรณ์แบบศึกนี้ครับบอกเลยว่าตึงมือแน่นอนครับเพราะว่า Aldoron เนี่ยแกโหดมากครับซึ่งแกถือได้ว่านะครับเป็นมังกรหรือสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลกของแฟรี่เทลใหญ่ขนาดที่ว่านะครับแค่ฝ่ามือของเฮียแกเนี่ยก็ใหญ่กว่านะครับเมืองทั้งเมืองเลยทีนี้ครับถึงแม้ว่านะครับ Aldoron เนี่ยจะมีความสามารถที่สูงมากแต่ว่านะครับตัวเขาเนี่ยก็แพ้นัตสึครับด้วยเหตุผลที่ว่าพลังของเขาในตอนนี้ครับมันยังไม่สมบูรณ์แบบก็นะครับเราจะเห็นได้ว่านะครับด้วยหลากหลายเงื่อนไขเนี่ยทำให้แอคโนโลเกียนะครับสามารถที่จะชนะเทพเจ้ามังกรได้แต่ทว่า กับคนถัดไปนั้นมันไม่ใช่เลยเทพเจ้ามังกรตนนี้เธอมีนามว่าเซลีนซึ่งตัวของเธอนั้นอยู่ในดินแดนที่มีชื่อว่าโลกเวทมนต์เหนือธรรมชาติเอเลนเทียณที่แห่งนี้รูปแบบของเวทมนต์มันจะไม่เหมือนหรือว่าคล้ายกับเอิร์ธแลนด์เลยและกล้าพูดเลยนะครับว่าต่อให้เป็นแอคโนโลเกียนะครับก็ไม่สามารถที่จะชนะเธอได้อย่างแน่นอนซึ่งต่อให้เขานะครับทำการดูดกลืนเวทมนต์ใช่ไหมครับก็คิดว่านะครับคงไม่ได้ผลเพราะว่ารูปแบบของนะครับพลังเวทมนต์เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยประกอบกับว่านะครับเซลีนเนี่ยก็มีพลังนะครับอย่างเต็มเปี่ยมซึ่งขออ้างอิงจากนะครับมังงะตอนล่าสุดเนี่ยสเกลพลังของเธอนะครับถือได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วแล้วต่อให้นะครับแอคโนโลเกียเนี่ยทำการแปลงร่างนะครับก็สู้ไม่ได้ครับพลังครับมันแตกต่างกันมากจริงๆไม่ว่ายังไงครับพลังของราชามังกรเนี่ยก็ไม่สามารถเทียบชั้นได้กับเทพเจ้ามังกรเลยซึ่งหากว่าใครนะครับติดตามแฟรี่เทลมาเนี่ยจะรู้ว่านะครับเซลีนเนี่ยคือตัวละครที่ทำให้ผู้อ่านนะครับขนลุกเลยพอนอกจากนะครับความแข็งแกร่งเนี่ยเธอก็ฉลาดมากครับฉลาดขนาดที่ว่านะครับอ้างอิงจากมังงะตอนที่ แปดสิบสอง เทพเจ้ามังกรวารีครับถึงกับเอ่ยปากว่าสิ่งที่น่ากลัวของเซลีนเนี่ยมันก็คือเราจะไม่รู้เลยว่าตัวของเธอนั้นกำลังคิดหรือวางแผนสิ่งใดอยู่ซึ่งนี่ก็คือนะครับความแข็งแกร่งของเซลีนบอกเลยครับว่าแอคโนโลเกียเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนครับส่วนมังกรอีกสองตนทั้งอิกเนียและเทพเจ้ามังกรทองนั้นปัจจุบันครับทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ได้มีบทบาทมากมายนะครับจึงไม่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยแข็งแกร่งมากแค่ไหนแต่ว่านะครับตามหลักของเรื่องเนี่ยหลายคนคงทราบนะครับว่ายิ่งปรากฏตัวหลังๆยิ่งโหดมากครับยกตัวอย่างจากฟาริสนะครับตอนแรกเนี่ยอลังการมากครับเป็นทั้งจอมเวทสีขาวเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิลิเบเลียสและที่สำคัญครับเพียงคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะล้มนะครับทั้งกิลด์แฟรี่เทลได้เออแล้วปรากฏตัวตั้งแต่นะครับมังงะตอนที่หนึ่งเลยซึ่งปัจจุบันนะครับผ่านมากว่าสองปีนะครับเธอเนี่ยถือได้ว่าธรรมดามากอ่ะเมื่อเทียบกับนะครับ Aldoron หรือว่าเซลีนหรือแม้กระทั่งนะครับซูซาคุเนี่ยก็โหดกว่าแน่นอนครับค่อนข้างมั่นใจว่านะครับเทพเจ้ามังกรหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอิกเนียหรือว่าเทพเจ้ามังกรทองแอคโนโลเกียนะครับก็ไม่สามารถที่จะชนะได้ถึงแม้ว่าตัวเขาจะมีความสามารถในการดูดกลืนเวทมนต์แต่ว่านะครับหากว่าตัวเขาถูกโจมตีทางกายภาพเนี่ยก็ไม่รอดอยู่ดีครับซึ่งนี่ก็คือนะครับบทวิเคราะห์ของคำถามที่ว่าหากแอคโนโลเกียเนี่ยมาเจอเข้ากับห้าเทพเจ้ามังกรนะครับเขาจะชนะหรือไม่ก็นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดว่านะครับชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเวลาลงคลิปใหม่นะครับจะได้มีการแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเช่นเคยครับมาเลยยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บอืม
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.